มาค่ะวันนี้นะคะหนูแดงพาชม EVEREST SPORT แต่งสุลต่านดูไบ wrap สีเขียวมัทฉะมาดูกันเลยค่ะ เป็นไงคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าหล่อเรียบหรูดูดีสุดๆไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ชุดแต่งมีอะไรบ้างเดี๋ยวหนูแดงพาชมกันเลยค่ะ มาเริ่มนะคะในส่วนของกระจังหน้ากันก่อนเลยสำหรับกระจังหน้าคันนี้นะคะจะเป็นของ Victor นะคะเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดเลยนะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นกระจังหน้าสีดำเงานะคะ มีตัวม้าแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ทำให้ตัวกระจังหน้าเนี่ยดูดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับตัวไฟด้านหน้านะคะ ก็ใส่เป็นตัวครอบไฟพร้อมทำสีดำเงาแบบนี้ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าแค่ด้านหน้าก็หล่อแล้วนะคะสำหรับตัวกันชนด้านหน้านะคะ ก็ใส่ชุดครอบนะคะ เป็นตัวชุด Victor เวอร์ชันที่สองนั่นเองค่ะสำหรับเวอร์ชันนี้นะคะ ก็จะเป็นเวอร์ชันที่ทำให้ตัวรถเนี่ยเรียบหรูดูดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เอาละค่ะมาค่ะ ดูในส่วนของสีกันดีกว่าสำหรับคันนี้เป็นไง สีบอกเลยว่าน่ารักดูดีมากเลยนะคะ สีเขียวนี้นะคะจะเป็นการ wrap สติกเกอร์นะคะ แบบรอบคันเกรดพรีเมียมนั่นเองค่ะ ถ้าอยาก wrap สีนี้นะคะ บอกหนูแดงได้เลยว่าน้องหนูแดงพี่อยาก wrap สีเขียวมัทฉะนะคะ อันนี้คือเป็นสีเขียวมัทฉะนั่นเองค่ะ มาค่ะ ดูในส่วนของช่วงล่างกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะเขาจัดทรงนะคะ โหลดลงนะคะสองนิ้วด้วยนะคะ เปลี่ยนปีกนก ลูกหมากกันโคลงแล้วก็ตัวโช้คนะคะ ซึ่งตัวโช้คใช้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ เป็นตัว โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ กระบอกสูบใหญ่ๆ ซับแรงกระแทกได้ดีมากเลยค่ะ และสำหรับตัวแม็กยางนะคะ จะเป็นแม็กของงาน A Vampire ขอบ ยี่สิบ นะคะ เป็นแม็ก Flow Forming ด้วยนะคะ ก็คือเป็นแม็กที่เบานั่นเองค่ะ รัดมาพร้อมกับยางโตโยต้านะคะ Open Country อาร์ ที นะคะ สเปคอย่างที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ พอโหลดลงมา สอง นิ้ว และใส่ตัวสเปคยางนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ทรงที่หล่อพอดีกันแบบนี้เลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวหนูแดงพาชมกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวขอพาขึ้นดูด้านบนนิดนึงนะคะ จะเห็นว่าตัวหลังคานะคะเขาจะมีการ wrap นะคะ สีขาวเพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสีที่ wrap นะคะ ไม่ใช่เป็นสีของตัวรถนะคะ อันนี้ก็คือจะ wrap เขียวมัทฉะ แล้วก็หลังคาด้านบนเป็นสีขาวนั่นเอง คือเรียกได้ว่ามันเข้ากันมากๆเลยนะคะสำหรับสองโทนสีนี้นั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ มีการอัปเกรดนะคะ ไฟท้ายด้วยแบบ Full แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะมีสปอยเลอร์นะคะ ที่เป็นสปอยเลอร์ของชุด Victor นะคะ ก็ wrap นะคะ สีขาวเข้าไปด้วยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนี่เลย อันนี้นะคะก็มีติดอะคริลิกเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะคะ เป็นอะคริลิก สี่คูณสี่ นะคะ ก็สามารถตกแต่งได้ทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของครอบด้านท้ายก็จะเป็นครอบของ Victor ทรงท่อนะคะ เลือกเป็นทรงท่อเลขแปดแบบนี้เลยค่ะ เป็นไง คันนี้หล่อมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวหนูแดงพาไปชมรอบคันกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปดูกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าพี่ๆชื่นชอบนะคะ อยากได้รถแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถทักแชทนะคะ มาหาหนูแดงได้เลยนะคะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์เก้ เก้า สอง ห้า สี่ ห้า ห้า สาม สอง สอง ค่ะ หนูแดงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปแล้วก็ไลฟ์สดรถหล่อๆแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ